อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกับดิฉันเภสัชกรหญิงสินีนาฎ สีสรรค์ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ วันนี้เรามีเรื่องสาระดีๆน่ารู้เกี่ยวกับชุดตรวจโควิด สิบเก้า Antugen Test Kit มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนั้น ขอเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยในหัวข้อเรื่อง ฟันสวยด้วยการจัดฟันและฟอกสีฟันที่ปลอดภัย เรามีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุก เพื่อตอบคำถามชิงรางวัลกัน วันนี้จะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ กับคำถามที่ว่า อันตรายจากการจัดฟันที่ไม่ใช่ทันตแพทย์มีอะไรบ้าง คำตอบก็คือการใส่ลวดดัดฟันเอง โดยไม่มีทันตแพทย์แนะนำวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือผลเสีย ด้านสุขอนามัยของฟัน หรืออวัยวะในช่องปากตามมาด้วยค่ะ ประกอบกับลวดที่เป็นอุปกรณ์ยึดเกาะกับฟันนั้นเป็นลวดที่ไม่แข็งแรงเพียงพอ มีโอกาสที่จะหลุดลงคอไป ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้สวมใส่ลวดดัดฟัน ถึงกับชีวิตได้เลยนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเน้นย้ำประชาชนไม่ประมาท ปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยข้อปฏิบัติ เก้า ข้อง่ายๆ เพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สอง ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สาม อาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน สี่ เว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด หก ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอ จาม เจ็ด รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ แปด หมั่นทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่มีการสัมผัสบ่อย และ เก้า ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ และที่สำคัญควรหมั่นสังเกตตนเอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมสแกนไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะต่างๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ฟังเราก็ได้รับเกียรติจากเภสัชกรธนพลวงแก้วจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะซึ่งจะมาให้ความรู้ในเรื่องที่ประชาชนและผู้บริโภคทั่วไปกำลังสนใจและเป็นประเด็นอยู่ขณะนี้นะคะก็คือเรื่องของชุดตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นแบบ Antigen Test Kit โดยตอนนี้ประชาชนสามารถที่จะใช้ชุดตรวจลักษณะแบบนี้ได้เองแล้วค่ะ เรียนเชิญพบกับเภสัชกรธนพลวงแก้ว
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพลนะคะ ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ สำหรับคำถามแรกนะคะ ทราบมาค่ะว่าชุดตรวจในลักษณะนี้ค่ะ Antigen Test Kit เนี่ย ประชาชนทั่วไปสามารถใช้เองได้แล้วนะคะ รบกวนให้อธิบายในลักษณะของชุดตรวจลักษณะแบบนี้ให้กับผู้ฟังได้เข้าใจด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ใช่แล้วครับ ชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบตรวจหาแอนติเจนนั้น สามารถแบ่งได้สองประเภทนะครับ ก็คือเป็นชุดตรวจแอนติเจนที่ใช้โดยผู้ประกอบวิชาชีพ และชุดตรวจแอนติเจนที่ประชาชนสามารถใช้ได้ด้วยตนเองครับ
ค่ะ จุดสังเกตของชุดตรวจทั้งสองแบบเนี่ยค่ะ สามารถสังเกตได้ยังไงคะคุณธนพล
ครับ เอ่อ ชุดตรวจแอนติเจนที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตัวเองนั้นนะครับ จะมีข้อความภาษาไทยที่ระบุบนฉลากว่าประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตนเองครับ นอกจากนี้ภายในกล่องของสินค้าก็จะมีฉลากหรือเอกสารกำกับภาษาไทยพร้อมกับ คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนไปยังคลิปสาธิตวิธีการใช้งานที่เป็นภาษาไทยได้ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ ก็คือหมายความว่าตอนนี้ประชาชนเขาสามารถที่จะซื้อชุดตรวจในลักษณะที่เป็น Antigen Test Kit มาใช้เองได้แล้วนะคะ แต่จะต้องสังเกตเนาะว่าอันเนี้ยสำหรับประชาชนทั่วไปสามารถที่จะใช้เองได้ แล้วเขาสามารถที่จะไปหาซื้อได้จากตรงไหนบ้างคะคุณธนพล
ครับ สำหรับชุดตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนั้น ตอนนี้ประชาชนทั่วไปสามารถ เอ่อ หาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันนะครับ ที่มีเภสัชกรปฏิบัติอยู่นะครับ รวมถึงสามารถที่จะไปรับได้จากสถานพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการที่จะใช้ชุดตรวจพวกนี้อะค่ะ มันมีความยากง่ายหรือว่าความแตกต่างในการใช้ระหว่างที่เป็นแบบ professional use ยังไงบ้างคะ อยากจะให้เล่าเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอะนะคะ
ครับสำหรับชุดตรวจแอนติเจนด้วยตนเองนั้นณปัจจุบันนะครับทางอย.ได้มีการอนุมัติชุดตรวจอยู่ไปสองแบบนะครับแบบแรกก็คือจะเป็นชุดตรวจที่เก็บ ตัวอย่างจากโพรงจมูกส่วนหน้านะครับแล้วก็แบบที่สองจะเป็นชุดตรวจที่เก็บจากน้ำลายครับซึ่งสองวิธีนี้จะเป็นวิธีการเก็บตัวอย่างอย่างง่ายประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็ขอย้ำว่าวิธีการใช้งานอย่างง่ายๆนะครับทางอย.เองก็ จะทำคู่มือนะครับให้ปรากฏอยู่ในกล่องประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะศึกษาได้ง่ายๆในภายในกล่องเช่นเดียวกันครับ
ค่ะงั้นก็แสดงว่าตอนนี้นะคะวิธีการตรวจสำหรับชุดตรวจที่เป็น Antigen Test Kit เนี่ยจะค่อนข้างง่ายแล้วนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปที่ เขามีภาวะเสี่ยงเนาะที่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องตรวจการติดเชื้อโควิดแล้วยังไม่สามารถที่จะไปตรวจโดยใช้วิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้เขาสามารถใช้วิธีนี้ในการคัดกรองเบื้องต้นได้เนาะ
ใช่แล้วครับ
พักกันสักครู่นะคะ เราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจจากอย.กันค่ะ
เชื้อโรคมาอยู่รอบตัวเรา นอกจากการใช้หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องหมั่นล้างมือกันบ่อยๆ เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเชื้อ แต่ในบางเวลาเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวกจะล้างมือด้วยน้ำ เช่น ในระหว่างการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เจลล้างมือจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญที่เราควรมีพกติดตัวไว้ใช้ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีหรือกำลังมองหาซื้ออยู่ ลองหันมาใช้วิธีนี้เป็นการชั่วคราวได้ค่ะ แถมยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยค่ะ วิธีที่ว่านะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะเดินไปร้านขายยาค่ะ แล้วก็ซื้อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หรือแอลกอฮอล์ล้างแผลธรรมดานี่แหละค่ะ นำมาใช้ทำความสะอาดมือได้ทันที ซึ่งแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรค เพื่อลดการติดต่อของโรค ที่อาจติดต่อจากการสัมผัสสิ่งของต่างๆได้
หรือแบ่งแอลกอฮอล์ใส่ในขวดสเปรย์เล็กๆ เพื่อความสะดวกในการพกพา ฉีดพ่นได้ทุกเวลาที่ต้องการ รอประมาณ ยี่สิบ วินาที ให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้ดีค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก็อาจจะทำให้มือแห้งได้ แต่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ โดยการทาครีม หรือโลชั่นบำรุงผิวธรรมดานี่แหละค่ะ และอย่าลืมว่าแอลกอฮอล์เป็นสารที่ติดไฟง่ายการฉีดพ่นก็ต้องระมัดระวังอย่าเข้าใกล้เปลวไฟหรือบุหรี่อันตรายนะคะเนี่ย อุปกรณ์ฆ่าเชื้อพร้อมแล้ว อย่าลืมพกติดตัวไปใช้กันด้วยนะคะ เป็นอีกทางที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการ ที่จะทำให้คุณทราบข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ หากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ เพียงแอดไลน์ ไลน์ at เอฟ ดี เอ ไทยได้เลยครับ
เป็นเพื่อนทางไลน์กับ เอฟ ดี เอ ไทยแล้วได้อะไร เพียงกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลือกเพิ่มเพื่อน กดค้นหา พิมพ์ at เอฟ ดี เอ ไทย กดค้นหา และกดเพิ่มเพื่อนได้เลย เพียงแค่ หก ขั้นตอนง่ายๆ ทั้งสะดวกและรวดเร็ว เราก็เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวแชร์ไหนไม่ชัวร์ สามารถเช็คข้อมูลที่แชร์บนโซเชียล ว่าจริงหรือปลอม ได้กับ อย. Digital Library พร้อมคลิปวิดีโอ อธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เช็คเลขอย.ก่อนซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้ทุกที่ทุกเวลา เจอข่าวแชร์มั่วๆมา สามารถแจ้งเรื่องเช็คชัวร์แชร์กับอย.ได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถอ่านข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ ฟังพอดแคสต์ชิลๆ หรือจะโหลดแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์จากอย.ก็ได้ ทั้งแอปอย.ตรวจเลข แอปอย.เช็คชัวร์แชร์ และอย. Smart Application
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สอง
แล้วคำถามที่อยากจะถามต่อไปนะคะ คือว่าถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยค่ะเห็นชุดตรวจพวกนี้ แต่เขาไม่ได้ซื้อจากร้านยานะคะ เขาเห็นบน อ่า ในสื่อโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์เนาะ เป็น Facebook เป็น Instagram เป็น YouTube หรือแม้กระทั่งใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะสามารถซื้อมาใช้ได้เลยไหมคะ ประชาชนจะต้องทำอย่างไรก่อน ก่อนที่เขาจะซื้อชุดตรวจพวกนี้มาใช้ เขาควรจะเช็คอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะครับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลรายชื่อชุดตรวจนะครับที่ได้รับอนุญาตจากอย.แล้วจากเว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์นะครับในเว็บไซต์ของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์จะมี list รายการของชุดตรวจโควิดแบบด้วยตนเองนะครับเอ่อเป็น list รายการเลยประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามสินค้าที่โพสต์ขายตามสื่อออนไลน์ต่างๆรวมถึง Facebook ก็ตามครับค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงว่าชุดตรวจดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นชุดตรวจที่ไม่ได้มีคุณภาพตามที่อย.กำหนดนะครับจึงขอเน้นย้ำว่าชุดตรวจที่มีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยเนี่ยควรจะหาซื้อได้จากตามร้านขายยาหรือว่าตามสถานพยาบาลที่มีจุดบริการให้กับชุดตรวจด้วยตนเองดังกล่าวครับ
ค่ะ แล้วก็ที่เราเป็นประเด็นแล้วก็เป็นกังวลกันมากนะคะ ในเรื่องการซื้อชุดตรวจพวกนี้มาใช้เท่าที่ทราบเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการทิ้ง เพราะว่าสมมุติว่าประชาชนนะคะ เขาตรวจนะคะ ถ้าตรวจแล้วเนี่ยมันขึ้นว่ามีการติดเชื้อเนาะ หรือแม้แต่จะไม่มีการยังไม่ขึ้นว่าติดเชื้อก็ตาม แต่ว่าชุดตรวจพวกนี้เป็นการเก็บเขาเรียกเก็บสิ่งส่งตรวจใช่ไหมคะ นำมาเพื่อที่จะเอามาตรวจในชุดตรวจเนาะ หลังจากนั้นแล้วอะค่ะ วิธีการเก็บวิธีการทิ้งเนี่ยมันจะทำยังไง เพื่อที่จะไม่ให้แพร่เชื้อนะคะ ไปสู่คนอื่นๆได้ค่ะ
ครับถูกต้องเลยครับเนื่องจากชุดตรวจนะครับที่มีการใช้แล้วเนี่ยเราจะถือว่าเป็นขยะปนเปื้อนหรือขยะติดเชื้อนะครับการที่จะนำไปทิ้งตามขยะทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมดังนั้นในคู่มือการใช้ฉบับภาษาไทยเราก็มีข้อแนะนำในเรื่องของการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้วเช่นเดียวกันครับเอ่อกล่าวง่ายๆก็คือหลังจากที่ท่านน่ะได้มีการใช้ชุดตรวจดังกล่าวแล้วก็ให้นำน้ำยาฆ่าเชื้ออาจจะหาได้จากเอ่อตามบ้านทั่วไปอย่างเช่นน้ำยาล้างจานสารฟอกขาวหรือว่าผงซักฟอกนะครับ
อืมค่ะ
หยดหรือว่าละลายชุดตรวจลงไปเพื่อที่จะทำให้เอ่อฆ่าเชื้อที่อาจจะมีอยู่ในชุดตรวจของเราให้กลายเป็นชุดตรวจที่ไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อต่อไปได้จากนั้นเนี่ยก็นำชุดตรวจที่เราฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยใส่ไปในถุงเก็บให้มิดชิดเอ่อสามารถที่จะติดฉลากเบื้องต้นก็ได้ครับว่าเป็นเอ่อขยะชุดตรวจนะครับเพื่อทำให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่ในการเก็บขยะครับเขาจะได้แยกขยะดังกล่าวนี้ออกไปเอ่อกำจัดได้อย่างเหมาะสมครับ
ก็แสดงว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องดูแลในขั้นตอนนี้ด้วยเนาะ หลังจากที่ตรวจชุดตรวจด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องระวังนะคะ ในส่วนของการ อ่า กำจัดทิ้งว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อนะคะ หรือว่ามีการแพร่เชื้อเนี่ยไปสู่คนอื่นถูกไหมคะ เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ถูกต้องครับ
ที่สนใจจะใช้ชุดตรวจแบบนี้ต้อง ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นคำถามหนึ่งค่ะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของ ผลนะคะ การอ่านผลเป็นบางท่านบอกว่าอ่ะผลบวกลวงหรือว่าผลลบลวงใช่ไหมคะ มันมีลักษณะเป็นยังไงอยากให้คุณธนพลช่วยอธิบายนิดนึงเพื่อให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจนะคะ
ครับผมก็อย่างที่เรียนไปในช่วงแรกเลยนะครับว่าชุดตรวจแอนติเจนแบบด้วยตนเองเนี่ยเป็นชุดตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพหรือว่าความไวของชุดตรวจเนี่ย จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อปริมาณเชื้อในตัวผู้ป่วยเองเนี่ยมีปริมาณมากพอที่จะตรวจพบได้นะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีประชาชนบางท่านหรือผู้ป่วยบางท่านที่ปริมาณเชื้อไม่มากอาจจะทำให้เกิดผลลบปลอมได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับหากท่านเนี่ยมีอาการแต่ผลการทดสอบเนี่ยบอกว่าให้ผลเป็นลบนะครับหากท่านกังวลใจนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำ Home Isolation ที่บ้านได้ก็สามารถที่จะไปติดต่อโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อขอคำแนะนำจากแพทย์หรือว่าคุณพยาบาลที่จะให้คำแนะนำว่าจำเป็นจะต้องมีการตรวจยืนยันต่อไปหรือไม่ครับ
สำหรับเวลาที่ใช้ในการที่จะต้องมาดูผลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หยอดตัวสารคัดหลั่งลงไปแล้วเนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่คะ ถึงจะทำให้ได้ผลออกมาแบบถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะคะ
ครับสำหรับระยะเวลาในการอ่านค่านะครับหลังจากที่มีการหยดลงไปในชุดตรวจแล้วอะครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ ถึง ยี่สิบ นาทีแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับก็จะแตกต่างกันไปตามชุดตรวจแต่โดยทั่วไปก็ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็จะทราบผลแล้วครับ
ค่ะ ก็ถือว่าไม่นานนะคะ บางท่านทิ้งไว้หลายชั่วโมง อันนี้ก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะ จะต้องตามส่วนมากก็คือจะต้องเป็นไปตามคำแนะนำของบริษัทใช่ไหมคะ ว่ากี่นาทีแล้วถึงจะมาดูผลถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของชุดตรวจโควิดแบบลักษณะที่เป็น Antigen Test Kit ไปอย่างมากมายเลยนะคะ สรุปประเด็นสาระสำคัญในวันนี้นะคะ ก็คือว่าสิ่งที่ผู้บริโภคหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากที่จะใช้ชุดตรวจในลักษณะแบบนี้ หนึ่งก็คือจะต้องสังเกตถูกต้องไหมคะ สังเกตว่าฉลากเนี่ยระบุว่าประชาชนทั่วไปสามารถใช้เองได้หรือเปล่านะคะ พร้อมกับต้องเช็ครายการรายชื่อว่าอันนี้เป็นรายการที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.เนี่ยรับรองแล้วหรือยังนะคะ หลังจากนั้นวิธีการซื้อก็คือซื้อในร้านขายยาได้นะคะ แต่ไม่ควรที่จะซื้อตามเว็บไซต์ที่เขาโฆษณาหรือว่าเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ อันนี้คือไม่สามารถขายตรงให้กับผู้บริโภคได้
สำหรับคำถามท้ายรายการถามว่าชุดตรวจโควิดที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ตรวจได้เองที่ฉลากจะระบุว่าอย่างไรนะคะ
และในวันนี้นะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณนะคะ คุณธนพลวงแก้วเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ที่ได้สละเวลานะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชุดตรวจโควิดนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นประเด็นร้อนแรง แล้วก็กำลังเป็นเรื่องที่ทุกคนนะคะ สนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เดทออนไลน์มาหลายวันละ เราไปเดทกันข้างนอกได้ไหมเตง
ไม่ได้นะ ช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก เดทแบบนี้กันไปก่อนเถอะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะทำยังไงดีล่ะเนี่ย น้องไม่อยากติดโควิด
น้องชูใจถามมาแบบนี้ มา เดี๋ยวพี่จะแรปให้ฟัง เจ้า เจ้า
โอ้โหพี่มานะเดอะแรปเปอร์
ที่ป่วยกันเยอะเพราะมันระบาดได้ว่องไวแค่โดนละอองน้ำลายของคนที่จามและไอ เจ้าเชื้อตัวนี้จะติดกับมันผสมไปฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ถอยห่างกันไกลๆแต่วิธีการติดคือต้องเข้าตาจมูกปากต้องระวังอย่าให้เข้าร่างกายเป็นอันขาดถ้าอยากให้ชัวร์ก็หาอะไรมาปิดจมูกปากป้องกันสักนิดชีวิตจะได้ไม่ลำบากเรื่องกินข้าวช้อนกลางไม่ต้องจับใช้ตักกับราดข้าวตักเสร็จแล้วก็กลับกินใครกินมันแยกกันให้เสร็จสับมันอาจจะเหงาระวังเวงแต่มันจำเป็นก็ต้องปรับนะ ก่อนกินก็ใช้ช้อนของเราตักกับข้าวแค่ครั้งเดียวแล้วก็ต่างคนต่างกินหรือจะใช้ช้อนกลางของใครของมันตักกับข้าวก็ได้
อ๋อมีช้อนกลางส่วนตัว
อย่าออกนอกบ้านถ้าไม่มีเหตุอันควรถ้าเพื่อนชวนเที่ยวก็เบี้ยวแล้วบอกให้เลิกกวนไอ้ก็อย่าอยู่ต่ออีกนานๆถ้าเที่ยวตอนนี้อาจได้ไปเที่ยวต่อที่โรงพยาบาลถ้าจำเป็นต้องออกก็ต้องป้องกันพอดูใช้ข้อศอกหรือส่วนอื่นตอนกดลิฟต์หรือเปิดประตูรักษาความสะอาดโดยล้างมือด้วยสบู่สักยี่สิบวินาทีเชื้อโรคก็จะไม่อยู่หลีกเลี่ยงการใช้มือไปสัมผัสใบหน้าไม่ต้องไปสนใครๆว่าเขาจะมองเราบ้าแอลกอฮอล์เจลตอนนี้ยิ่งกว่ามีค่าพกเอาไว้อุ่นใจล้างได้ทุกที่ทุกเวลา
แล้วแอลกอฮอล์เจลเนี่ยมีวิธีเลือกซื้อยังไงหรอ
ก็ซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้อ่านฉลากก่อนซื้อเลือกแบบที่มีเลขที่ใบรับจดแจ้งควรเลือกที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ความเข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรต่อปริมาตร
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
สวมหน้ากากอนามัยโดยหันด้านมีสีออกตั้งแต่จมูกปากคลุมถึงคางรอบนอกกดลวดให้แนบไว้ไม่มีช่องไหนให้เล็ดลอดช่วยกันละอองกรองเชื้อก่อนที่มันจะลงปอดเป็นสิ่งป้องกันที่ขาดไปไม่ได้หน้ากากกับเจลช่วยชีวิตเราได้ง่ายๆใส่ทุกครั้งกันเชื้อเข้าสู่ร่างกายพอใช้เสร็จก็ใส่ถุงให้มิดชิดเตรียมทำลายตอนถอดก็ระวังห้ามสัมผัสด้านในของหน้ากากม้วนด้านที่สัมผัสเข้าด้านในใส่ถุงแยกกับขยะประเภทอื่นเขียนให้ชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อไว้บนถุง
แล้วก็ล้างมืออีกรอบใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋า
ใช่แล้วจ้ะสุดท้ายก็เป็นเรื่องพื้นผิวอย่าชะล่าใจคิดว่าเป็นแค่เรื่องขี้ประติ๋วจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจะพวกไวรัสตัวจิ๋วจากคนที่จามและไอเอาไว้มันกอดได้เกือบทุกสภาพอาจอยู่หลายวันเราคนมาจับชิวๆหาน้ำยามาทำความสะอาดการล้างมันทุกอย่างที่เราจับกันอยู่ทุกวันก๊อกน้ำลูกบิดประตูราวบันไดแปรงสีฟันพวงมาลัยรถยนต์โทรศัพท์แจกันทำความสะอาดบ่อยๆอย่าปล่อยให้มันหมักหมมเลือกใช้น้ำยาดีๆตามความเหมาะสมแค่ป้องกันไว้ก่อนรับรองจะไม่คืนขมถ้าเชื่อมานะแบบนี้ชีวิตจะดีครับผม
น้ำยาฆ่าเชื้อมีสองแบบก็คือน้ำยาใช้ฆ่าเชื้อบนวัสดุพื้นผิวโดยจะมีข้อความบอกว่าฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียหรือไวรัสได้และผลิตภัณฑ์นั้นต้องมีเครื่องหมายอย.วอสส่วนอีกแบบก็คือน้ำยาใช้ฆ่าเชื้อที่ใช้ได้กับผิวหนังภายนอกโดยผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องมีเลขทะเบียนตำรับยาด้วยนะจ๊ะ
รักกันให้ห่างเว้นว่างทางสังคม
รักกันให้ห่างเว้นว่างทางสังคมฆ่าเชื้อโรคที่สะสมด้วยการล้างมือ
ฆ่าเชื้อโรคที่สะสมด้วยการล้างมือ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ